สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ราคาทองล่าสุดปรับ 5 ครั้งแล้วสำหรับราคาทองคำเปิดตลาดประจำวันที่ 6 สิงหาคม 2568 เปิดตลาดปรับขึ้น 150 บาท ในครั้งที่ 1 ต่อมามีการปรีบขึ้นลงรวมแล้ว 5 ครั้ง โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ 52,450 ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมค้า ทองคำเมื่อเวลา 14:25 น.ราคาทองคำวันที่ 6 สิงหาคม 2568 ทองคำแท่ง รับซื้อบาทละ 51,550 บาท ขายออกบาทละ 51,650 บาท ราคาทองรูปพรรณขายออกบาทละ 52,450 บาท
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ